สวัสดีค่ะทุกคน ที่เพื่อนๆยูทูบเบอร์นะคะ วันนี้เรา เมียฝรั่ง หญิงเหล็กเมียฝรั่งก็จะมาในเมนูง่ายๆอีกแล้ววันนี้นะคะ อันนี้เหมือนกับว่าที่เมืองไทยก็เหมือนเกี๊ยวนะคะ เกี๊ยวใช่ไหมคะเขาเรียก ห่อ สปีนาดคืออะไรอะเมืองไทยเรียกสปีนาด เรียกว่าอะไร ผัก ผักโป๊ยเล้งหรือว่าผักอะไรคะ สปีนาดก็คงเรียกสปีนาดเหมือนกันถูกไหมคะ ใส่แค่ olive oil นะคะ olive oil ผัดผัดหน่อยก็แค่นั้นแหละค่ะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ผัด เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ใส่กับ olive oil แค่นั้นแหละค่ะ ก็ใส่แม็กกี้นิดหน่อยนะคะ แม็กกี้จะได้มีรสชาตินิดหน่อยนะคะ ใส่ดูประมาณเอานะคะ ไม่ต้องเยอะเป็น สูตรง่ายๆนะคะ แป้งห่อสปีนาดนะคะ สปีนาดห่อแป้งนะคะสำเร็จรูปเอามาต้มเสร็จแล้วก็ผัด แค่นี้เราก็ได้อาหารจานหนึ่งแล้วค่ะ ต้องเหนื่อยมาก <coughs> นะคะ แค่นี้ก็อร่อยอร่อยนะคะ ไส้ข้างในเขาก็ปรุงมาให้เราเรียบร้อยแล้ว เราแค่มาเหยาะแม็กกี้นิดหน่อย แม็กกี้ ใส่ olive oil นิดหน่อยก็ทานได้แล้วนะคะ เราชอบไก่หรืออะไรเราก็เติมได้นะคะ แต่เราชอบแบบนี้ค่ะ คล้ายๆแบบ ไม่มีเนื้อสัตว์นะคะ บ้านเราเรียกว่า เหมือนกับเกี๊ยวห่อแล้วเอามาทอดเอามาผัดนะคะ มีแป้งก็มีสปินาด แค่นั้นนะคะ ดูแล้วน่าทานไหมคะ คลิปนี้ถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์นะคะ ทำให้ลูกชายทานค่ะ เป็นอาหารง่ายๆนะคะ สปินาดก็มีสุขภาพ ต่อร่างกายเอ่อมี วิตามินต่อร่างกายนะคะ สปินาด เมืองไทยไม่รู้เรียกอะไร <laughs> ขอโทษด้วยนะคะ เรียกไม่ถูก แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เป็นอะไรที่ทำง่ายๆค่ะ ต้มเสร็จแล้วก็เทน้ำออกแล้วก็มาผัดนะคะ บางคนที่ฝรั่งเขาก็ไม่ต้องต้ม เขาไม่ต้องผัดค่ะ เขาต้มแล้วเขาก็ทานเลยค่ะ งั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ใครชอบกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้หญิงเหล็ก เมียฝรั่งหญิงเหล็กด้วยนะคะ คลิปหน้ามีดีๆจะได้มาทำให้ดูใหม่นะคะ คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนค่ะ